เลข 7 ครูเคทให้แทนค่าเป็นสัญลักษณ์นี้เลยนะคะ นั่นก็คือเคียวทองคำนั่นเองนะคะทำไมเลข 7 จะต้องเป็นเคียวทองคำมันมีที่มานะคะทุกคนเลข 7 เป็นเลขแห่งดาวเสาร์นะคะ ทุกคนลองสังเกตดาวเสาร์ดูนะคะ จะมีวงแหวนล้อมรอบเลย เป็นดาวดวงเดียวนะคะ ที่มีวงแหวนล้อมรอบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์จึงมีแรงดึงดูดที่ดีมากๆเลย ดาวเสาร์นะคะ มีเทพประจำดาวเสาร์นั่นก็คือเทพเจ้าแซเทิร์นนะคะ เทพเจ้าแซเทิร์นนะคะ ก็เป็นเทพแห่งการเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะสามารถใช้เลข 7 นะคะ ไปเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆ เข้ามาไว้ล้อมรอบตัวเราเองได้เลย และเคียวนะคะก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทน เคียวทองคำก็สามารถเก็บเกี่ยวหรือว่าดึงดูดสิ่งดีๆมาให้เราก็ได้ หรือสิ่งที่ไม่ดีมาให้เราก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้พลังของเลข 7 นี้อย่างไร สำหรับใครที่อยากติดตามครูเคทนะคะ และเรียนรู้เรื่องตัวเลขเพิ่มเติม สามารถมาติดตามครูเคทได้เลยนะคะ ที่เพจครูเคทชีวิตเสกได้ค่ะ